ถอนแบบนี้ก็โดน โดนแล้วอ้าว ตัวนี้ก็โดนเอาสองไม้เลย ไป สองตัวเลยครับ โดนแล้วตรงนี้ตึงอยู่นะ ดูสิครับเคลื่อนนะ โอ้ตาลาย โดนแล้วตรงนี้ตึงอยู่นะ สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลานะครับ ก็วันนี้นะ เช็คหมายธรรมชาติหน่อยนะบ้านโคกมะม่วงนะครับ ตำบลลาดตะเคียนนะ อำเภอกบินนะครับ นี่ครับหมาย ตรงเนี้ยเครื่องสูบน้ำเก่านะ ลมค่อนข้างแรงนะครับไม่รู้ว่า ตกได้ไหมเนี่ยเพิ่งจะ 7:30 เองนะลมเนี่ยขนาดนี้เนี่ย ถ้าสายนี้น่าจะ คลื่นทะเลเนาะอ่ะ เพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลาเนาะผมก็จะเตรียมอุปกรณ์นะมานั่งตรงนี้นะ ลงตรงนี้แหละครับว่าจะลง2คันคู่เลย มีเวลาครึ่งวันแหละครับเหมือนเดิมนะว่าจะได้ตัวไหมโอเคครับ ทุ่นดอกนี้นะใช้ได้ทั้ง balance ทั้งไม้ตายนะแต่วันนี้ตกเป็นไม้ตายนะก็จะใช้ดอกนี้ ลมแรงๆแบบนี้ น้ำลึกๆ แนะนำเลยนะ ส่วนเหยื่อวันนี้นะ หมายธรรมชาติผมเลือกใช้เป็น พาเลาะซองฟ้านะเพราะว่าครอบคลุมกว่านะครับ ผมใส่หัวเสือ ปลาแทบจะทุกชนิดนะตัวนี้ ครอบคลุม นะครับ เทลงไปแล้ว ธรรมชาติผมเลือกใช้เป็นพวกขนมปังนะมาผสมด้วยนะ ปลามันจะได้เข้าเร็วนะครับถ้าไฮเกรดเนี่ยมันไม่เคยกินนะบางหมายนะแต่ถ้าบางหมายที่แบบ กึ่งธรรมชาติหรือว่ามันเคยกินอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เนี่ย ใส่ไปแล้วคนเลยเนี่ย เติมหัวเชื้อหน่อยก็ได้นะ เพื่อความไวเพื่อความชัวร์นะ หัวเชื้อส้ม เผื่อมีปลาใหญ่เข้ามานะ นี่ ส้มกับหอมคาวตัวนี้ รับรองว่ามีตัวเป็นโดนนะ วิธีผสมก็ คลุกเคล้านะ ไม่ต้องขยำมากนะเดี๋ยวเหนียว แต่ธรรมชาติก็แนะนำให้นวดเหนียวๆนิดนึงก็ดี ถ้าบ่เหมาไม่ต้องเหนียวนะครับขอให้มันฟุ้งแตกตัวเร็ว อันนี้เราตกเป็นนวดนิ่มนะ นวดนิ่มปั้นเม็ด เล็กๆนะอันนี้มันเหลวไปนะเติมเหยื่ออีกได้นะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสกับอัตราสูตรมันมากมายนะ เราตกปลาเป็นอยู่แล้วเราไม่เนี่ยครับ พอมันไม่เข้ามือเราก็เติมเหยื่อไป มันเหลว น้ำเยอะเหมือนน้ำจะเยอะไปเราก็เติมเหยื่อ เนี่ยพอเติมเหยื่อไปแล้วก็จะเข้ามืออะไรเรารู้เลยนะ เนี่ย โยนอ่อยไปหน่อยนะ โยนอ่อยไปเลยครับ ไม่ปลามันเข้านะ เอาไว้ตกแค่นิดเดียว 20% พอ ที่เหลืออ่อย 80 ตก 20 แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ปั้นเม็ดเล็กๆเพื่อให้มันดูดเข้าง่ายนะ ดูดเข้าปากได้ง่าย ตก54ทั้งสองคันเลยนะ จริงๆว่าจะตก54กับ63นะแต่ว่า63มัน 5H มันแข็งไป เนี่ยลงไปแล้วนะหมายแรก โดนแล้วมาอย่างนี้ โอ้โห เจ้าตะเพียนน้อยนี่เอง เกี่ยวนะ ใช้เวลา30 นาทีนะแต้มแรกก็มา นี่ครับตะเพียนน้อยนะเก็บไว้ก่อนนะ โดนแล้วอ้าว ตัวนี้ก็โดนเอาสองไม้เลย สองตัวเลยครับดูสิ โอ้ตะเพียนใสสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ลองตัวนี้ก่อนนะครับ เก็บทีละตัวนะ ไหลใช่ไหมไหลเหมือนไหลแบบนี้ก็ไม่เหลือ ไหลแบบนี้ก็ไม่เหลือ โอ้ย ตัวนี้ก่อน ก็วางคันนี้ก่อน แล้วก็มาเก็บตัวนี้ เนี่ยโอ้โห ตัวนี้ เกี่ยวเขาโอ้โหใสสวยเลยนะ เนี่ยใสสวยเลยอ่ะ เริ่มเข้าแล้ว นี่นะครับบางคนน้องๆมือใหม่บอก เกี่ยวเหยื่อยังไงนะเนี่ยง่ายๆครับนวดนิ่มๆมาเนี่ย หุ้มเลย เนี่ย ถ้าขอล่างก็ใหญ่ๆหน่อยนะเพื่อจะถ่วงน้ำหนักเพื่อให้โยนทอยออกไปได้ง่ายนะ เนี่ย น้องๆมือใหม่นะ ประมาณนี้ครับผมตกไม่มีอะไรมากมายนะ แล้วก็ทอยไปเลยทอยจะยากหน่อยนะเพราะว่าลม อาจจะไม่ค่อยเข้าเป้าเนี่ย เห็นไหม โดนแล้วตรงนี้ตึงอยู่นะ โอ้ โดนมาอีกแล้ว เนี่ย กินตอนไหนครับเนี่ยมีไซส์ด้วย เริ่มมีไซส์แล้วนะครับ เริ่มมีไซส์แล้วนะ โดนแล้วตรงนี้ตึงอยู่นะ โอ้ โดนมาอีกแล้ว เนี่ย อุ้ย ตึงอุ้ย ใช้สวยเลยนะ อุ้ย เนี่ย แรงๆก็มีอาการอยู่นะครับหมดดอกเลย ไหลหมดดอก มาเต็มมาเต็ม โอ้โหโอ้ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะมีสายอยู่นะ เนี่ย มีสายอยู่นะครับ ถอนแบบนี้ก็โดนสิครับ
วิพัฒน์ พวงแหวน
ถอนแบบนี้ก็โดนสิครับ โอ้ยหลุดซ้ำ อุ้ย อุ้ย มีไซส์ครับตัวนี้ อุ้ย ไม่ตายเกี่ยวโอ้ อันนี้น่าจะเป็นปลาสร้อยหัวแข็งปลาสร้อยอะไร เหมือนตึงอ่ะนึกว่าตัวใหญ่ โอ้ เกี่ยวแล้วน่าจะปลาเยอะอยู่นั่นแหละ ครับตอนนี้นะครับก็ 10:30นะครับ ก็ตกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะมาดูผลงานนะครับ พอได้ปิ้งนะครับ นี่ครับตะเพียนกับกระมังนะ นี่ครับกับเหยื่อ ตกปลาพาเลาะซองฟ้านะครับเหมาะกับหมายธรรมชาตินะ แล้วก็ผสมขนมปังขาวนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอเก็บ อุปกรณ์สัมภาระกลับแล้วนะครับเพราะว่า 10:30 แล้วนะโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ